สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกับผม AMiNOOKZ นะฮะ แล้ววันนี้ก็ <laughs> ผมก็รู้สึกมีความ ไม่ปิติยินดีอย่างยิ่งเลยครับ ไม่นะฮะ ที่จะต้องมาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's นะฮะ ภาคที่ 3 นะฮะ แม่ง ภาค 3 แล้วอะ ภาค 2 วิ่งเล่นไม่จบเลยครับ ไม่เล่นยาก ไม่น่ากลัวด้วย คือแบบ มันเล่นยากครับผมไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจหรอก ก็คือมีคนบอกมาครับต้องเล่นนะเว้ยเพลงเนี้ย ไอ้ที่ไอ้ภาคที่แล้วแม่ง2ตอนกูเลิกเลย มีบางคนหลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่เล่นเกมผีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูหน้ากูครับ ดูตีดีนะฮะ กูกลัวผีไง เล่นทำไมวะ กูกลัวผีไง ให้กูเล่นน่ะ ไม่รอดครับ โดน เอานะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ Five Nights at Freddy's 3 นะครับผม ซึ่งเราจะไป New Game กันเลย ไป คือมันหาพนักงาน ดูแลไอหมีเนี่ยเหรอ คือแบบ โอ้ย โอ้โห คืนที่1นะฮะ คือมึงหาพนักงานดูแลหมีมึงก็ ช่วย โอ้โห มึงดูดิ มึงดู มึงแขวน
Hey, glad you came back for another night. I may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying,
ไอ้ที่นี่ พูดนานแต่ว่า กูบอกเลยครับ กูไม่ได้ฟังมาหรอก
boo.
แต่มึงดูแมปครับ
<laughs>
แม ปแม่งเยอะเหี้ยๆครับ
But, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings says
คือภาคอื่นแม่งมีประตูปิด กูปิดประตูตรงไหนวะ นี่คือการ System Restart นะฮะ เนี่ยนี่อะไรวะ ออกก่อน นี่กูตี 4แล้วเนี่ย กูไม่เห็นอะไรเลย restart ให้มันหน่อยครับ restart <laughs> นี่กูนั่งที่กูเงียบกูลุ้นมากเลยว่ามันจะเล่นกูตอนไหน มึงอะไรเนี่ย คือผมพยายามลุ้นนะว่ามันจะเล่นผมตอนไหนบ้าง คือผมไม่เข้าใจว่ามันให้ผมเล่นอะไรเนี่ย คือมันต้องทำอะไรวะ คืนแรกแบบ ชิลมากครับ ให้กูเล่นอะไรคืนแรก อะไรครับ WASD อ๋อผมเป็นหมี ต้องทำอะไร ทำอะไรวะออกเหรอ ออกครับแล้วไงต่อครับ ออกไปดิ นี่อะไร Follow me บอกให้ตามคนตัวม่วงๆเมื่อกี้ไปครับตามไป โอเคมันตามไปข้างบนแล้วครับไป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  มันหนูหรือรองเท้าเนี่ย โอเคครับเขาบอกให้เราตามไปครับ เอาไปไม่ได้อีก อะไรวะข้างล่างเหรอ ไอ้เหี้ย เอาละมึง โทรมาเหี้ยอะไรอีกเนี่ยไอสัตว์ มึงย้ำเตือนกูไม่พอเหรอ
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ วันแรกไม่มีไอชิบหาย
for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that'd make this feel legit, man.
ไอ้เหี้ยนี่วันแรกไม่มีครับแม่ง มีแล้วกู reset ให้ มึงก่อนนะ
But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
ไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนวะ
These tapes will provide you with much needed information on how to handle, so please pay close attention while learning how to operate these suits,
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เขาบอกให้เรา double click อ๋อเป็น ceiling
as accidents slash injuries slash death
อ๋อคือผมต้องปิดตรงนี้เอาเหรอ
slash irreparable and grotesque maimings can occur. First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues. This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value.
อ๋อผมสามารถ ปิดจากข้าง บนเอานะฮะภาค นี้ reset กับ reset อันนี้ปะ
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
เร็วกว่า reset ทุกอันปะเนี่ย
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside. Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
ไอ้ เหี้ย ไปแล้วมึงไป แล้วมึงไอ้สัตว์
We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile, you are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
ผมว่าผมต้องปิดประตูข้างบนนี้แหละ เดี๋ยวมาบอกว่ากูไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ ผมว่าแม่งห้าม reboot on แน่ๆเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งมันช้า นี่ผมนั่งจีตีนนี่จิกกลับไปกับพื้นแล้วนะแม่งเก่งกูผี เสียงเหี้ยอะไรวะ ไอสัตว์ไอสัตว์มึงหันเร็วๆ นี่เหรอ ปิดแม่งนี่แหละไอ้เหี้ยแม่ง ปิดได้ทีละประตูด้วยนะฮะ เสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูเห็นตัวมึงแค่แป๊บเดียวเองไอ้เหี้ยหมา ตายแล้วเหรอ จะบอกว่ากูตายแล้วนะ Audio error ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้สัตว์ เดี๋ยวไอ้สัตว์กู reset audio ก่อนไอ้เหี้ย มีเสียงหอบด้วยไอ้สัตว์เอ้ย อย่าพึ่งไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง เหี้ยหมามึง ไอ้เหี้ย พ่อมึงตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกู reset อยู่มึงใจเย็นไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่เล่นไม่เป็นเลยเนี่ย คือมันต้องดู reset เรื่อยๆเหรอ โอ้เหี้ย กูว่ากูปิดนี่แหละ ปิดไอสัตว์นี่ปิด นี่คือการเดาด้วย sense ล้วนๆเลยนะฮะ คือแม่งไม่เห็นใครอยู่ดีป่ะ ผมไม่ได้ดูด้วยตาที่แล้วแม่งผมไปถึงไหนแล้วไอ้นี่เหี้ยหมีไม่ใช่ครับ เออช่อง7ช่อง7ไอสัตว์ช่อง7ปิดปิดปิดไอ้เหี้ยปิด ไอ้เหี้ยต้องรออีก โอเคปิดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เอาละมึงไอ้สัตว์กูไม่น่ากดเล่นเสียงเลยไอ้สัตว์ มึงอยู่ไหนเหี้ยมึงอยู่ไหน เอาละฮะกล้องแม่งเริ่มไปแล้วไอ้เหี้ย คือผมแม่งเล่นไม่เป็นแล้วผมไม่เห็นตัวมันเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่ไหนอะ นี่ไงไอ้เหี้ยกูว่าอะไรสัตว์เอ้ย บุรีเซตเสียงไอ้สัตว์มาแล้วตี 3 ออกอะไรเหี้ยกู reset แล้วไอสัตว์ กูว่ามันจะต้องมีไอเหี้ยหนึ่งอีกครับปิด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 ตรงนี้ก่อนไอเหี้ย ปิดไอสัตว์ เดี๋ยวไอเหี้ยแม่งอยู่ไหนวะนี่ไงไอเหี้ยช่องเจ็ด ควยเอ้ยคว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 ยไอเหี้ย reset สักอย่างสิไอสัตว์ แม่งเดิมๆมึงมาแบบเดิมมึงมาแบบอื่นบ้างไอ้เหี้ย ไอ้ที่เหี้ยหมีแม่งจะมาเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมีแม่งอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละไอ้เหี้ยกูปิดแม่งก่อนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยหมีแม่งอยู่ไหนครับที่ผมเอาลงแม่งหมีแม่งเล่นกูแน่ไอ้สัตว์ มาดิเหี้ยไม่มาไอ้สัตว์มา เหี้ยหมีมันอยู่ไหนควย What the แก้ไอสัตว์แก้ไอสัตว์แม่งมีกองเสียไอสัตว์ อย่านะมึงไอเหี้ยตีห้าแล้วตีห้าแล้วมึงใจเย็นไอ ดูมือกู ดูมือพี่ไอสอง สั่นไอสัตว์ อ้าวไอเหี้ยนี่คือตัวเดียวเหรอเนี่ยอ๋อแม่งกูมีอีกตัวแล้ว โอ้แม่งตัวที่สองออกนะฮะตอนนี้ แมวผมกำลังเล่นอะไรเนี่ย ตามไอ้เหี้ยนี่ไปมันยังแดกกูอีกเนี่ย นี่แม่งซากศพเฟดดี้เอาไปไม่ได้ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ช่างแม่งไอสัตว์ เอาละมึงคืนที่สามแล้วมึงไอสัตว์มาไฟกูเริ่มเล่นเป็นแล้วไอสัตว์ นี่ไง กู hello แม่งเลย กู hello แม่งเลยสวัสดี ไอ้เหี้ยนี่เหมือนกับอันแรกเลยครับไอ้นี่แม่งอยู่นี่เว้ย
Hello.
ไม่มีครับไม่มีคน หรือแม่งข้างบนแล้ววะ สวัสดีครับสวัสดีครับโทษครับโทษครับปิดครับปิดครับ เดี๋ยว เฮ้ยแม่งกูทำยังไงอะ เชี่ยแม่งเอ้ยสัตว์ ไม่น่ากดเล่น ลี ดูกูไว้สะใจใช่ไหมพวกมึงสะเห็นกูกลัวมึงสะใจใช่ไหม เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับแม่งมือผมสั่นหมดแล้วตอนเนี้ย อยู่ไหนอ่ะ สวัสดีครับแม่งมาเลยอีกเลยสัสพอแล้วกูไม่เล่นแล้วนะเหี้ยให้กูจบไปเถอะ ตอนนี้ขานี่เก่งนี่ไม่ติดพื้นแล้วขากูตอนเนี้ย สวัสดีครับ ไปแล้วข้างบนกูไปแล้วกูปิดนี่ปิดก่อนปิดก่อนไอ้สัตว์การไม่รู้แหละปิดหลักการผมไม่มีผมเล่นด้วยเซนส์ล้วนๆเลย เดี๋ยว สวัสดีครับเอาหัวเราะใส่กูไอ้สัตว์กูปิดนี่เลย อ๋อนี่มันอยู่ห้องนี้อยู่ครับ เฮียห้องนี้ไปแล้ววิดีโอกูไปแล้ว เจ็ดเคกลับมาเพื่อนสวัสดี อู้ผมสั่นจริงเนี่ยตอนนี้คือแม่งกลัวมากเลย ไปยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วมึงไอ้สัตว์ ยังไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ รีขึ้นมารีขึ้นมารีขึ้นมา เร็วดีไอ้เหี้ยเคเอาละมึงหายแล้วครับ กูรีออแล้วนะ ผมรีออแล้วผมรีออแล้ว ไอ้เหี้ยโดนแน่แน่กูว่าแล้ว เอาสิมึงเอาสิ เอาสิมึงเร็วเร็วรีเร็วไอ้เหี้ยปิดไฟนานๆแม่งโดนอีกเร็ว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  เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ้ย ไอ้นี่ใครเนี่ยแม่งไม่ใช่ตาแม่งเริ่มไปมาแล้วกู ส่งเสียงไป ผมได้ยินเสียงใครอยู่ข้างบนเสียงใครอยู่ข้างบนเสียงใครอยู่ข้างบน กูโดนแน่ๆเลยกูปิดแล้วกูปิดแล้วไม่รู้แหละกูปิด ไอสัตว์ ให้กูทำไงพี่ปิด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 ไอสัตว์ปิดอันนี้ ปิดไอเชี่ยมาแล้ว เดี๋ยวปิดปิดอันนี้อันนี้อันนี้เชี่ยมันมานี้มันต้องไปทางนี้ครับปิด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  โอเคสัตว์ไอเหี้ยเสียอีกไอสัตว์ โวยเอ้ยมันไปทางนี้มันต้องไปห้องนู้นครับนี่คือห้องข้างหน้าผม เอ้ยเฮียแม่งมาแล้วนี่หว่าชิบหายแล้วกู คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม ไอ้เฮียนี่แม่งอยู่ห้องนี้แหละ ตายไอ้สัตว์ นี่ผมทำอะไรได้ครับ มือกูเตรียมโดนหลอกแล้ว มือนี่สั่นครับ ดูมือนี่สั่นแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงสามารถทิ้งไปที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะฮะ ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กูด้วยนะฮะ ผมว่าเกมประเภทนี้มันไม่เหมาะกับผมครับ เกมผีๆมันไม่เหมาะครับ เล่นไปแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทรมานตัวเองครับ แม่งแบบ มันไม่น่า เดี๋ยวผมคิดอยู่เขาพูดไม่ถูกเลยแม่งตกใจมาตอนนี้ตกใจครับตกแบบ <laughs> โอเคครับสำหรับผมAMiNOOKZวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวพูดไม่ถูกไปแล้วบ๊ายบาย